สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Act Art คลาสปั้นดาว The Story รายการที่จะตีแผ่ทุกแง่มุม และครอบคลุมทุกศาสตร์ของการแสดง เมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้า คงมีเพียงดวงดาวไม่กี่ดวงที่ทอแสงเจิดจรัสอยู่บนนั้น แต่ดาวดวงสวยเหล่านั้นจะโดดเด่นได้อย่างไร หากไม่มีดาวอีกนับล้านๆที่เสียสละรีไฟของตัวเองลง เพื่อขับเน้นให้พวกมันโดดเด่นสะดุดตา ฉันใดก็ฉันนั้น ตัวร้ายในวงการบันเทิงอาจไม่ใช่คนร้ายเสมอไป แต่กลับเป็น backup คนสำคัญที่ช่วยส่งเสริมให้พระนางดูโดดเด่นและเป็นที่รัก ตามกลไกของวงการบันเทิง
โอลิเวอร์ บีเวอร์ครับ สุภาพบุรุษและรูปหล่อแห่งประเทศนี้ครับ
เขาคือตัวร้ายหน้าหล่อที่พ่วงตำแหน่งเจ้าพ่อเอฟเฟกต์ของเมืองไทย ที่จะมาเปิดโปงชีวิต ความคิด และวิถีทางบนถนนสายมายาให้กับเราในวันนี้ โอลิเวอร์ บีเวอร์
ผมเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมัน คุณพ่อเป็นคนไทย ไทยเสาชิงช้าเลย กรุงเทพ คุณแม่เป็นคนเยอรมัน ผมเกิดที่เยอรมัน เป็นของทำจากนอกไง จริงๆเด็กๆผมเป็นคนขี้อายนะ ไม่ค่อยกล้าพูด ไม่ค่อยกล้าเสียงดัง ไม่ค่อยอะไรเนี้ยแหละ
ก็เขาเป็นเด็กปกตินะคะ แต่ค่อนข้างจะเรียบร้อยนิดนึง ถ้าเห็นเขาอยู่ตัวนี้นะไม่มีใครเชื่อว่าเขาเรียบร้อยแต่เขาเรียบร้อย เพราะว่าเขาเป็นลูกคนโต เขาเอ่อแล้วแม่ก็มีลูกสามคนใช่ไหมคะโอลิเวอร์คนแรก แล้วก็มาร์ค แล้วก็วานเนสซ่าเป็นผู้หญิง เรียนปกติเป็นเด็กทั่วๆไปธรรมดา
ความฝันในวัยเด็กจริงๆผมอยากทำงานเกี่ยวกับเรื่องการโรงแรม ผมก็ไปอบรมการโรงแรมนะ ช่วงตอนม หก เอ่อ ก็วาดไว้ว่าเออจะทำงานการโรงแรม
ก็เลยเขาพาเขาไปเยอรมันไป train ที่โรงแรม แล้วก็เขาก็กลับมาเขากะว่าจะเรียนการโรงแรมก็เปลี่ยนเป็นเป็น management เขาไม่เคยคิดว่าเขาจะเข้าเข้าในวงการ
ถึงในวันนั้น โอลิเวอร์จะไม่มีภาพและความหลงใหลในเส้นทางมายาอยู่เลย แต่จนแล้วจนรอดก็มีเหตุที่ทำให้เขาได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจนได้
เอาจริงๆถ้าจะเล่นหนังเรื่องแรกเลยมันจะเลือกชื่อเรื่องหัวใจสีสี ตอนนั้นผมอยู่มสามพี่ตัวสรัญยูกับหมิวเป็นพระเอกนางเอกมีพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์มีพี่แดงตั้งแต่พี่อ๊อฟกับพี่แดงยังเพิ่งจีบกันน่ะแม่ไปเป็นธุรกิจกองถ่ายให้
ทำทุกอย่างหาตัวประกอบอยู่ที่ถนนนะขออนุญาตถ่ายที่ถนนหาอุปกรณ์ที่ ที่บางทีไปหายากอยู่ดีๆเอาตอนคุณพลพจน์เนี่ยเขาชอบเขียนบทตอนกลางคืน เพิ่มใช่ไหมคะ อ่ะพรุ่งนี้ต้องเอาวีลแชร์ คารินพรุ่งนี้หาวีลแชร์โอ้ยที่ที่ออสเตรียเป็นคนเยอรมันหาวีลแชร์อยู่ตรงไหน โอ้โหแบบดิ้นรนเนี่ยอยู่มาเชื่อไหมในสองอาทิตย์นะลดต้องห้ากิโลเลยนะวิ่งทั้งวันเลยทำทุกอย่าง แต่มันก็สนุก สนุกค่ะคือตอนนั้นเนี่ยไปถ่ายหนังที่ที่เยอรมันแล้วเขาก็ฝึกที่โรงแรม แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็บอกอ้าวก็มาหาที่กองหน่อยนิดนึงไปดูทุกคนก็เข้าฉากหมดเลยเขาก็เข้าฉากกับน้องน้องสาวเขา
ก็เป็นนักเลงหัวไม้เนี่ยแหละวาเนซ่าเนี่ยเล่นเป็นลูกของพี่ตัว ผมมาเป็นแล้วหนังหนังเรื่องนี้ไปถ่ายที่เยอรมัน เอ่อผมก็เป็นนักเลงหัวไม้เนี่ยแหละจะปั้มน้องตัวเอง เออเล่นจริงๆเล่นปั้มน้องตัวเองมันบทมันไม่ได้เยอะอะไรมากมันแบบว่าไงน้องสาวไปไหนอ่ะเฮ้ยมาเนี่ยเฮ้ยจะรีบไปไหนมานี่ก่อนฟาบโดนไม้ตีแป๊บเรียบร้อยจบ
การที่เธอมาแบบนี้แสดงว่าเธอพร้อมที่จะร่วมสนุกกับเรา
เฮ้ย เร็วหนีไม่พ้นหรอกนะได้แล้วไม่เหนื่อยเปล่าๆไม่ไป ดิ้น
ก็แต่เขาก็ยังไม่ชอบอยู่ดีเขาก็แค่แบบเล่นไปอย่างนั้นน่ะแบบเขาเข้าฉากแบบขำๆอ่ะ เขาบอกเขาไม่สนใจ
เมื่อชีวิตกลับเข้าสู่ภาวะปกติ หนุ่มลูกครึ่งหน้าใสก็ตัดสินใจออกแบบชีวิตให้กับตัวเองอีกครั้ง แต่คงไม่มีใครที่จะบอกได้ว่าสิ่งที่เขาเลือกนั้นมันจะดีกับเขาหรือไม่ ยกเว้นตัวของเขาเอง
เรียนทางด้านบริหารมาก็ทำงานประจำ ตื่นหกโมงเช้าตอกบัตรแปดโมงตอกบัตรออกห้าโมง แค่เนี้ย โหตอนนั้นผมก็ใส่เนคไทใส่เสื้อเชิ้ตใส่กางเกงใส่รองเท้าหนัง ก็เดิน ก็เหมือนหนุ่มออฟฟิศอ่ะ
เมื่อก่อนนะนะคะไปออฟฟิศเขาก็ต้องผูกไทใช่ไหมครับอยู่ไทเขายังอยู่นะเป็นร้อยเส้นเลยอยู่ข้างบนที่เขาเปลี่ยนตลอด เขาไม่ชอบใส่แบบนี้เขาชอบใส่แบบสบายสบาย
สุดท้ายท้ายสุดก็รู้เลยว่ามันไม่ใช่อาชีพเราอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบ
ในจังหวะที่เขาค้นพบตัวเอง ก็เป็นเวลาเดียวกับที่คนในครอบครัวหยิบยื่นโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตให้กับเขาอีกครั้ง
ตอนนั้นผมทำงานอยู่ที่บริษัทซีเมนต์แล้วก็คุณวัชระปานเอี่ยมกำลังจะทำหนังเรื่องแรกเรื่องวอนทั้งโลกโขกหัวเธอ แล้วก็วาเนซ่าเนี่ยรู้จักกับคุณวัชระก็เลยเอารูปผมเนี่ยให้พี่เจี๊ยบวัชระดูเขาอยากได้ตัวโกงใหม่ๆวาเนซ่าก็เลยเอารูปมาพี่เจี๊ยบก็เลยบอกเฮ้ยเออเฮ้ยไอ้นี่ work ดูแล้ว work เอามาคุยหน่อย ผมก็นอนอยู่ในห้องของวาเนซ่าก็มาเคาะประตูห้องนอนผมบอกผมไม่ไปไม่เอา โอเคครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองบอกไม่เอารำคาญไม่เอาไม่อยากไม่อยากอยู่ไม่อยากทำทำงานประจำดีแล้ว
เขาบอกเขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบเขาบอกแล้วเขาผอมไป เขาก็อาจจะไม่ล่ำอะไรอย่างเนี้ยมันมันไม่มันผอมไปอ่ะ เขาก็เขาบอกเขาไม่สนใจ
ครั้งสุดท้ายมันเดินวาเนซ่าเดินเข้ามาเคาะห้องแบบ โวยวายอ่ะ เนี่ยใครๆเขาก็อยากเป็นดาราเนี่ยทำไมไม่ยอมไปทำเป็นนั่นอยู่ได้เออเออเออไปไปเดี๋ยวเลิกงานเดี๋ยวไปเลยบอกกี่โมงอ่ะห้าโมงครึ่งเออเดี๋ยวเลิกงานเดี๋ยวไปเลย โอเค ไม่ได้คิดอะไรเลยคิดว่าเออวัชระปานเอี่ยมวงเฉลียงเอ้ยโอเคเราชอบเขา เอาไปไปเจอหน่อยเอาได้เจอดาราก็โอเคแล้วอ่ะ
ถึงจะเป็นการตัดสินใจที่ใช้อารมณ์ล้วนๆ แต่ใครจะไปคาดคิดว่าการแสดงในครั้งนั้นจะส่งผลให้ชีวิตของเขาต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล
แล้วพี่เจี๊ยบก็บอกว่าเฮ้ยแววตาเฮ้ยท่าทางดูเป็นตัวโกงไหม ใช้ได้ฮะเหรอ เดี๋ยวมีรถสปอร์ตให้ขับ เดี๋ยวมีใกล้ชิดนางเอกตัวนี้อยู่กับนางเอกเลยเป็นแฟนนางเอก แล้วก็เป็นไวยทยากรอ้าวโอเคเราเล่นโวเราเล่นโยธวาทิตมาอยู่แล้วไม่มีปัญหาเรามีพื้นฐานเราเคยเป็น conductor มาก่อน เฮ้ยโอเคอะ ได้ ชอบพี่ว่ะเล่นก็เพราะชอบพี่เนี่ยแหละสิบห้านาทีกับการคุยผมเล่นเลย โอเคก็เล่นเลยก็เป็นจุดเริ่มต้นเขาก็ให้ผมไปเรียนการแสดงกับพี่ปุ้ยพวูล แล้วก็ให้ทำเวิร์กช็อปกับนักแสดงเขามีคนมา เขาเรียกโค้ช acting จะมีคนคอยมาบอก character วิธีมันจะอย่างนี้นะอย่างนี้ ไม่รู้เรื่องนะ ไม่รู้เรื่องเรียนก็ไม่รู้จริงอะมันใหม่ๆอะเนาะก็ได้ประมาณนึงอะก็ถ่ายจนจบเรื่องนั้นไปก็ ก็ยังไม่ได้อินอะไรมากแบบเออเล่นก็เล่นอะไรอย่างเงี้ย feedback ของหนังเรื่องวอนทั้งโลกโขกหัวเธอในตอนนั้น ก็ประมาณหนึ่ง โอเคคนก็เริ่มทักอ่าใช่ใช่เล่นหนังเล่นหนัง วอนทั้งโลกโขกหัวเธอ
เขาตอนที่เข้าวงการไปแล้วอ่ะไอชีวิตก็ไม่เปลี่ยนนะคะก็อาจจะหลังๆตอนที่เขาดังขึ้นมันก็เปลี่ยนอยู่ตรงไหนรู้ไหมออกไปข้างนอกมีแต่คนมอง เมื่อก่อนเป็นทำงานออฟฟิศมันก็ไม่มีใครสนใจไม่มีใครมองแต่ตอนนี้ก็มีคนมองก็ก็แล้วก็ดู แล้วก็ ถามเป็นอาเยนายเป็นใครอะไรอันนี้มันก็แตกต่างกันอยู่ตรงนั้นแต่บุคลิกของเขาตัวเองอ่ะไม่ยิงไม่อะไรเขาก็ friendly ตลอดใครๆแบบกับทุกคนนะนะคะกับขนาดอยู่ข้างนอกอะไรแบบแม่ค้าเขาก็ friendly เขาไม่ยิงไม่ถือตัวไม่ได้คิดว่าเขาพิเศษอะไรเลยเขาก็คิดว่าเขาเป็นคนธรรมดาคนธรรมดาเหมือนคนอื่นอ่ะ
ในขณะที่ตัวร้ายหน้าหล่ออย่างโอลิเวอร์เริ่มเป็นที่รู้จัก ก็เป็นเวลาเดียวกับที่ภาพของหนุ่มออฟฟิศคนนั้นค่อยๆจางหายไป
อาบัณฑิตหรือทุกคนเปิดละครก็เลยเอาผมไปเล่นเรื่องรักข้ามคลอง ก็เล่นอีกก็ แล้วไง ก็ผมยังทำงานประจำอยู่อะพอได้เล่นละครกับอาบัณฑิตหรือทุกคนคราวนี้ก็ไปยาวไปยาวเลยคราวนี้เริ่มเล่นไอ้นู่นละเริ่มเล่นไอ้นี่เริ่มเล่นไอ้นั่น เล่นไปเล่นมา มันวิกฤตเศรษฐกิจแถวนั้นด้วยเอ้า ออกดีกว่าแล้วก็ผมก็ได้พิธีกรประจำของ เจ เอส แอล เรื่องรายการคู่มือคู่รถอีก เฮ้ยมันก็แทนเงินเดือนได้เนาะเดือนหนึ่งทำงานไม่กี่ครั้งเองได้มากกว่าเงินเดือนตัวเองอีกอ่ะก็เลยคราวนี้เต็มตัวเลยคราวนี้ก็ยาวมาเลย
แล้วหลังจากนั้นเขาก็เล่นตลอดโดยไม่หยุดเลยแล้วก็ตอนที่ สถานการณ์ดีขึ้นใช่ไหมไบเทคเขาก็ขอให้เขาเข้ามาทำงานเหมือนเดิมเพราะว่าเขาก็ทำงานโอเคเขาบอกไม่ไปแล้ว <laughs> ตอนนี้เขาก็ชอบติดแล้วเขาชอบเล่นหนังแล้ว
เมื่อความอยากรู้อยากลองเริ่มกลายเป็นความชอบและเลยเถิดยืดยาวจนยึดเป็นอาชีพ ดังนั้นการแสดงที่ดีก็คือเครื่องมือชิ้นสำคัญที่จะทำให้โอลิเวอร์และเหล่านักแสดงทั้งหลายอยู่รอดได้บนโลกมายาใบนี้
พี่ปุ้ยสอน ก็สอนวิธีการแสดงโดยทางทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติรวมกันซึ่งผมก็มองว่า คือตอนนั้นผมไม่อินหรอก คือครั้งแรกไง ทำอะไรกันวะ อะไรวะอยู่ดีก็ ให้ใบ้ๆอยู่ดีก็ให้ไปเป็นต้นไม้อยู่ดีก็ให้ไปเป็นไอ้นู่นอยู่ดีให้จับกลุ่มรวมกัน คือชั่วโมงนั้นอะผมพูดตรงเลยเสียเวลาผมชิบเป่งเลยจริงๆนะแต่ก็เอารับงานเข้ามาแล้วนี่โดยความรับผิดชอบใช่ป่ะก็ทำไป แต่ก็ต้องขอบคุณพี่ปุ้ยขอบคุณพี่ปุ้ยนะครับที่ทำให้ผมเป็นนักแสดงถึงทุกวันนี้ ครับ
เขาไม่เคยให้เห็นให้ซ้อมให้เห็นนะเขายังแปลกใจอยู่ว่าเขาทำได้ยังไงเขาก็ขับรถบอกว่าเจ็ดโมงหรือกี่โมงก็ตามไปที่กองอ่าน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 เล่นเลย ทำได้ยังไงไม่ไม่เข้าใจทำไมคือถามว่าทำโอลิเวอร์ทำได้ยังไงโอ้ก็โอลิเวอร์ไม่รู้โอลิเวอร์อ่านสองครั้งสองครั้งก็โอลิเวอร์เล่นเลยเออก็ รู้สึกภูมิใจเหมือนกันนะทำไมเขาทำได้
ผมแสดงอยู่บนความเชื่อผมเชื่อว่าผมเป็นคนโกงผมเชื่อว่าผมเป็นนักธุรกิจผมเชื่อว่าผมเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ผมเชื่อว่าผมเป็นพ่อค้ามาเฟียทั้งๆที่ชาตินี้คงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วมาเฟีย ก็เลยใช้บนความเชื่อแล้วความเชื่อจะเอามาจากไหนความเชื่อเอามาจากการที่เราเห็นคุณไปเห็นมาเฟียตอนไหนคุณเห็นจากเรื่องอื่นก็ได้คุณเห็นจากใน ในข่าวก็ได้หนังเขาแสดงกันยังไงลองใส่ความเชื่อเราเชื่อว่า เราเป็นคนจน กายภาพมันจะออกมาเองถ้าเราเชื่อจากข้างในแววตาท่าทางวิธีการมันจะเกิดขึ้นเองตรงนั้นมากกว่านอกเหนือจากความเชื่อที่ผมแสดงผมจะดูตัวเองทุกครั้งในการแสดงหลังจากที่ผู้กำกับสั่งคัดแล้วบอกว่าผ่านผมจะเดินกลับไปขอผมขอดูครับผมขอดูดูเพื่อให้เห็นว่าตัวเองทำอะไร ทำอะไรผิดพลาดควรทำอะไรอย่างนี้ไหม movement อย่างนี้ใช่ไหม dialogue ทำไม ถึงแม้จะเป็นบทเดียวกันกับที่ผมเล่นอีกเรื่องหนึ่งหรือเพิ่งเล่นเมื่อสองปีหรือเล่นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมก็จะดูต่อให้ไม่มีที่ติมันก็ต้องมีที่ติคนเราชอบข้างเข้าข้างตัวเองผมก็จะดูอย่างนั้นนะบางคนชอบมาถามบอกพี่ว่าเป็นไรพี่ว่าชอบดู เอาก็ดูสิ อยากเก่งไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งนะแต่ถ้าอยากพัฒนาก็เนี่ยดู
ผ่านไปแล้วสำหรับจุดเริ่มต้นในวงการของโอลิเวอร์ บีเวอร์ ช่วงหน้าเราจะได้รู้กันว่า เพราะอะไรตัวร้ายอย่างเขาถึงยืนหยัดอยู่ในวงการนี้ได้เกือบ ยี่สิบ ปี ใน Act Art คลาสปั้นดาว The Story
ตลอด ยี่สิบ ปีที่ประมวลเป็นผลงานตัวเลขหนังเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เรื่องละครอยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ดถึงสองร้อยสิบเก้า แต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อประมาณสักห้าปีที่แล้ว ผมหนึ่งอาทิตย์ผมรับทั้งหมด สิบเอ็ด เรื่อง มีเข้ากองผิดก็มีสักพักก็มีผู้ช่วยหรืออะไรใครทุกคนบอกพี่เวอร์มาทำอะไร รู้อีกทีเอากองอยู่ข้างในจนก็กองรู้ต้องโทรศัพท์มาตามอะไรเงี้ย